รัสเซียปักธงเหนือพื้นที่ใหญ่สุดโดเนสและปลดปล่อยเมือง ขณะที่ยูเครนมีการงัดโดรนพื้นที่และหุ่นยนต์โจมตี แต่ก็เจอเกราะสุดต้าน จากการรุกอย่างต่อเนื่องค่ะของกองทัพรัสเซียในแนวหน้าและในหลายๆเมือง ซึ่งก็มีการรายงานออกมาถึงการปลดปล่อยหมู่บ้านเพิ่มเติม โดยมีการนำธงค่ะชักขึ้นเหนืออาคาร ขณะที่ฝ่ายยูเครนก็ได้มีการนำเอาอาวุธดัดแปลงเข้ามาใช้ในการต่อสู้ด้วยโดยล่าสุดค่ะเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม เว็บไซต์ Top War มีการรายงานว่ากองทัพรัสเซียยังคงดำเนินการโจมตี ดี พี อาร์ เพื่อที่จะปลดปล่อยดินแดนของสาธารณรัฐจากการยึดครองโดยกองกำลังของระบอบการปกครองของเคียฟ ซึ่งหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่ร้อนแรงที่สุดก็คือโปรครอฟสโกเยซึ่งที่นี่กองทัพของรัสเซียยังคงเดินหน้าต่อไปในทิศทางตะวันตกหลังจากการล่มสลายของพื้นที่ป้อมปราการอัฟดีอิฟกาของกองกำลังติดอาวุธของยูเครน ซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งค่ะของสาธารณรัฐประชาชนโดเนส ตามรายงานของเจ้าหน้าที่ทหารรัสเซียค่ะกองทัพรัสเซียมีการเข้าควบคุมนิคมโนโวเชลอฟกา เปอร์วายา และกองกำลังติดอาวุธของระบอบการปกครองของเคียฟได้ออกจากหมู่บ้าน ซึ่งก็มีการบ่งชี้ว่าหมู่บ้านค่ะได้รับการปลดปล่อยอย่างสมบูรณ์ อย่างไรก็ตามค่ะเกี่ยวกับหมู่บ้านสุดท้ายการเปลี่ยนแปลงของนิคมที่กล่าวข้างต้นภายใต้การควบคุมของกองทัพรัสเซียยังแสดงให้เห็นจากภาพที่มีการเผยแพร่ที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมเป้าหมายมีวิดีโอถ่ายด้วยโดรนค่ะซึ่งก็จะมีการเห็นว่ามีการชักธงแห่งชัยชนะซึ่งทหารของรัสเซียค่ะมีการชูขึ้นเหนือหลังคาบ้านหลังหนึ่ง ขณะที่ทางตะวันออกของอ่างเก็บน้ำคาร์ลอฟสกอยไม่มีการตั้งถิ่นฐานใดๆที่อยู่ภายใต้การควบคุมของกองทัพยูเครนยกเว้นบางทีค่ะอาจจะเป็นหมู่บ้านสคุตโนซึ่งก็อยู่ใกล้กับชายฝั่งของอ่างเก็บน้ำนี้และในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมากองทัพรัสเซียค่ะก็มีการรายงานความสำเร็จอย่างสม่ำเสมอในเกือบทุกทิศทางในเขตพื้นที่ทหารภาคเหนือในทางกลับกันตัวแทนของระบอบการปกครองของเคียฟค่ะก็กำลังประกาศสถานการณ์ที่ยากลำบากที่แนวหน้าซึ่งก็เกิดจากการขาดแคลนอาวุธและก็กำลังพลของกองทัพยูเครนซึ่งก็อยู่ในแนวตั้งรับตั้งแต่การตอบโต้ที่ล้มเหลวเมื่อปีที่แล้ว นอกจากนี้ค่ะแหล่งข่าวจากยูเครนยังมีการรายงานด้วยว่าการส่งโดรนภาคพื้นดินจำนวน ห้า ลำไปยังจุดรบในเร็วๆนี้โดยหุ่นยนต์ภาคพื้นดินลุดออกแบบมาเพื่อที่จะสนับสนุนการปฏิบัติการจู่โจมตลอดจนระบุและก็ระงับจุดยิงของศัตรูด้วย โดรนภาคพื้นดินค่ะยังสามารถใช้เพื่อการป้องกันหรือการลาดตระเวนได้อีกด้วย ซึ่งโดรนภาคพื้นดินนี้มีการติดตั้งปืนกล พี เค ที ขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร พร้อมกับกระสุน ห้าร้อยห้าสิบ นัด และว่ากันว่าสามารถที่จะปฏิบัติการรบในสภาพแวดล้อมที่ซับซ้อนได้ เกราะของโดรนภาคพื้นดินประเภทนี้ค่ะสามารถที่จะทนต่อกระสุนมาตรฐาน แต่ตัวเครื่องก็อาจจะเสี่ยงต่อกระสุนเจาะเกราะซึ่งอุปกรณ์นี้ค่ะมีการติดตั้งกล้องมองหน้าแล้วก็หลังพร้อมมุมมอง สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็มีกล้องเล็ง สอง ตัว ระยะการสื่อสารกับผู้ปฏิบัติการในสภาพแนวสายตาน้อยกว่า สอง กิโลเมตร แต่ว่าเมื่อมีสิ่งกีดขวางบนพื้นดินค่ะ ก็จะมีระยะที่ลดลง เจ็ดร้อย เมตร โดยการติดตั้งนี้ค่ะสามารถยิงได้ในระยะทาง แปดร้อย เมตรก่อนหน้านี้ก็มีการรายงานค่ะว่าผู้บังคับบัญชาของกองทัพยูเครนยอมรับถึงความเหนือกว่าของระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของรัสเซีย ซึ่งป้องกันไม่ให้กองทัพยูเครนใช้โดรนภาคพื้นดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ อดีตที่ปรึกษาหัวหน้ากระทรวงกลาโหมของยูเครนได้มีการร้องเรียนในความเห็นต่อ Defense News ว่า โดรนภาคพื้นดิน Ratel S ยังคงมีความเสี่ยงอย่างยิ่งต่อความสามารถในการทำสงครามอิเล็กทรอนิกส์ของรัสเซียเจ้าหน้าที่ของยูเครนยังมีการตั้งข้อสังเกตว่าโดรนภาคพื้นดินเป็นเป้าหมายเดียวกับโดรนของรัสเซียและยานเกราะ ยูเครนอ่วมสองเด้งรถถังเต่านำนาวิกโยธินรัสเซียตามบุกยึดแนวหน้าขณะที่สโลวาเกียเอาคืนซ้ำระงับจ่ายไฟฟ้าทำขาดแคลนวูดจากที่มีการรายงานถึงการหยุดส่งก๊าซของรัสเซียซึ่งรายงานโดยทางการของยูเครนค่ะทำให้ประเทศที่ได้รับผลกระทบมีการออกมาแสดงท่าทีเพื่อที่จะตอบโต้ขณะที่แนวรบของรัสเซียต่อเคียฟก็มีการดัดแปลงรถถังเพื่อที่จะรุกไปยังแนวหน้าด้วยทั้งนี้เว็บไซต์ท็อปวอลค่ะมีการออกมาเปิดเผยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมโดยมีการระบุถึงกรณีการดัดแปลงรถถังของรัสเซียว่าหน่วยของกลุ่มตะวันออกของกองทัพรัสเซียที่ยึดตำแหน่งที่ได้เปรียบกว่าในแนวหน้ากระทรวงกลาโหมของรัสเซียมีการรายงานเกี่ยวกับการกระทำของลูกเรือคนหนึ่งได้มีการทำวิดีโอเกี่ยวกับยานรบที่ไม่ธรรมดาของพวกเขาซึ่งจากภาพค่ะจะเห็นได้ว่ารถถัง ที แปดสิบ บี วี เอ็ม ที่มีการจารึกว่า Native อยู่ด้านข้างกำลังทำการเคลื่อนตัวค่ะไปในแนวหน้าของหน่วยนาวิกโยธินรัสเซียที่กำลังรุกคืบอุปกรณ์นี้ค่ะมีการติดตั้งอวนลากทุ่นระเบิดแบบลูกกลิ้งรวมถึงระบบป้องกันพิเศษจากการโจมตีของศัตรูโดรนและอาวุธยิงของมันโดยแผ่นโลหะหนาค่ะถูกเชื่อมติดกับตัวยานรบนะคะทุกด้านซึ่งสามารถที่จะปกป้องลูกเรือจากกระสุนปืนที่มีการพุ่งเข้ามาสะสมได้รถถังค่ะสามารถที่จะทนต่อการโจมตีโดยตรงด้วย เอฟ พี วี ได้ถึง สิบ ครั้ง ซึ่งก็มีโดรนค่ะที่จะสามารถเอาชนะศัตรูได้ โดยหน้าที่ของยานพาหนะดังกล่าวค่ะ ก็คือการสร้างทางผ่านให้สามารถที่จะนำกองกำลังไปยังจุดขึ้นบก เพื่อที่จะโจมตีพื้นที่หรือว่าหมู่บ้านนั้นๆได้ โดยเทคนิคที่ใช้ค่ะก็จะมีการใช้อวนทำการลากนำหน้าของกองกำลังโจมตีทำให้สามารถที่จะผ่านบริเวณที่กองทัพยูเครนวางทุ่นระเบิดได้อย่างปลอดภัย โดยในขบวนรถค่ะก็จะมีรถถังหนึ่งหรือว่าสองคันอยู่ข้างหน้า แล้วก็จะมีรถลำเลียงพลหุ้มเกราะ และก็มี เอ็ม ที แอล บี ค่ะขับตามหลัง อย่างไรก็ตามค่ะในระหว่างการเคลื่อนที่แล้วก็การลงจอดจะมีปืนขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตรของรถถัง ซึ่งจะทำการยิงอย่างต่อเนื่อง ลูกเรือค่ะก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับการตั้งป้อมปราการของศัตรูตลอดเส้นทาง เมื่อรถถังดังกล่าวมีการรุกคืบเข้าไปค่ะ ก็จะปรากฏภาพรถถังที่ปกคลุมไปด้วยกระสุนปืน ล่าสุดค่ะวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม เว็บไซต์ Topcom มีการออกมาเปิดเผยด้วยว่า European Network of Operator มีการรายงานเพื่อตอบสนองค่ะต่อการยุติการขนส่งน้ำมันจากบริษัทลูกออยของรัสเซียผ่านดินแดนยูเครน โรมาเนียและสโลวาเกีย จึงมีการระงับการจ่ายไฟฟ้าให้กับเคียฟ ซึ่งการตัดสินใจดังกล่าวค่ะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่คืนวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคมที่ผ่านมาสำหรับการหยุดการขนส่งน้ำมันไปยังฮังการีและสโลวาเกียถือว่าเป็นขั้นตอนที่ไม่เป็นมิตรในบูดาเปสต์และบราติสลาวาปริมาณการจัดหาน้ำมันผ่านยูเครนอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า ล้านตันต่อปี ปีเตอร์ ชิจันโตค่ะ หัวหน้ากระทรวงการต่างประเทศของฮังการีก็มีการตั้งข้อสังเกตว่าการกระทำของเคียฟไม่สอดคล้องกับความปรารถนาของยูเครนที่จะเข้าร่วมกับสหภาพยุโรป เนื่องจากการกระทำดังกล่าวค่ะขัดแย้งกับบรรทัดฐานทางกฎหมาย หากไม่สามารถแก้ไขปัญหานี้ได้ในระดับคณะกรรมาธิการยุโรป รัฐมนตรีก็มีการขู่ว่าจะฟ้องร้องโดยความต้องการที่จะทำร้ายรัสเซียอีกครั้ง ยูเครนจึงมีการขัดขวางการขนส่งน้ำมัน สิ่งนี้กระทบต่อชาวยุโรปที่ไม่ต้องการขาดทุน เนื่องจากนโยบายรัสโซโฟบิกของหน่วยงานเอกราชในปัจจุบัน ในสถานการณ์การขาดแคลนไฟฟ้าและเชื้อเพลิง ยูเครนเองก็มีการซื้อในปริมาณที่มันขาดหายไปจากฮังการีและก็สโลวาเกียซึ่งตอนนี้สิ่งเหล่านี้ได้หยุดลงแล้ว สิ่งสำคัญที่ควรทราบคือในสถานการณ์การขนส่งน้ำมันของรัสเซียยุติลง ฮังการีสามารถที่จะไปใช้เทรดเดอร์ชาวยุโรปได้ ยูเครนเองนั่นแหละจะเป็นคนที่จะต้องทนทุกข์ทรมานจากการขาดแคลนไฟฟ้าและดีเซล